เลี้ยวขวา แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
แล้วที่เขาแบ่งขายอ่ะ
อืม
น่าเอาเนาะ ฉันขนลุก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 
เรามาถึงจุดหมายกันแล้วนะคะเพื่อนๆ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามถนนคลอง10 คลอง14
นี่ นี่อยู่นี่
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณ
ยายอยู่นี่
มุ่งหน้าทางใต้
ยายดูทางฉัน
แล้วเลี้ยวซ้าย
เนี่ย มีหนึ่ง เธอหิวปะเนี่ย เธอไปเดินเล่นเดี๋ยวฉันจะนั่งกินแถวนี้เดี๋ยวฉันค่อยไปไหว้ เขาบอกว่าเป็นวัด ที่มียันเยอะที่สุดเนี่ยเธอเดินเข้าไปในโบสถ์
นี่นะโอ้ทำไม ร่มรื่นจังเลย
นะคะฉันจะก๊อปชื่อไปให้
ร่มรื่นมากเลย
ฉันจะหาที่นั่งกินข้าว
ตอนนี้ก็พาทุกคนมาถึงวัดแล้วนะคะเพื่อนๆ <coughs> ค่ะเวลาดู ร่มรื่นมากเลยนะคะ
มันมีตรงนี้ ไปเดินเล่นไป เธอมีเบ็ดปะน่ะฉันมีโปรแบง
มี เอามาอยู่
ในโบสถ์ตรงนี้หรือเปล่าที่ว่าสัก มียันเยอะที่สุด นี่ค่ะ
แล้วก็ต้องเข้าไปดู
ฉันจะนั่งกินข้าวแถวนี้
แม่มีขนมมาอยู่
ไป
ทำไมสร้างมันใหญ่ๆจังเลย
มีน้ำไหม
นี่นะลง มาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ถึงค่าเวลานะคะ เด็กก็ไปรับเด็กเด็กกำลังสอบอยู่นะคะแล้วก็เลยไปข้ามเวลาก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่างๆก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าไป ไหว้พระนะ นี่นะคะ เพื่อนๆ อยู่ที่ไหนอ่ะ ดูนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ ก็มาอยู่ที่หนองจอกนะคะ พอดีพา เด็กมาสอบเนาะแล้วก็เลยมาข้ามเวลานะคะ เดี๋ยวก็ถ้าเด็กสอบเสร็จเดี๋ยวค่อยไป มาดู หลวงปู่ทวด นะคะ ร่มรื่นมากนะเนาะ เป็นครั้งแรกนะคะเพื่อนๆขาที่เราได้มาตรงนี้นะคะ ก็ต่อไปก็คงจะ ได้มาบ่อยๆเนาะ ดูนะคะเพื่อนๆขา หลวงปู่ทวด ครับขอพรได้นะคะ มากเลยนะคะ อันอะไรนะ อะไรนะ ศาลา มหาเศรษฐี สร้างถวายโดย <laughs> อ่านเอาแบบ ไม่ได้ใส่แว่นนะประมาณนี้โอ้โหดูสิเพื่อนๆนะคะ มากราบ ขอพรนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอาคัจฉาติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาค ติชะมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคติ มายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต นะ นี่คือคำ มาสักการะหลวงปู่ทวดนะคะ ท่องสามไอเก้าจบนะคะ เราก็ขอพรหลวงปู่ทวดนะคะ ก็เคยขอนะคะ ยายเล็กชอบ แขวนหลวงปู่ทวดนะคะ ไปไหนมาไหนเราก็ได้ปลอดภัย มันก็อยู่ที่ความศรัทธาส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู ทางนู้นอีกนะคะ มาดู มะม่วงก่อนนะคะโอ้ดูมะม่วงสิ ต้นแบบ ดกมากเลยนะคะเพื่อนๆ ดูสิ ดูสิคะ เนาะ โอ้ยดูที่ ต้นเล็กนิดเดียวนะคะ แต่ว่าดกมากๆเลยนะคะ ของในวัดเนาะ เราชมได้แค่ตานะคะ โอ้ยเสียงหมา โอ้ย มาเยอะจังละกะโอ้ย กล้าเดินไปไหมเนี่ย โอ้ยดูธรรมชาติมากเลยนะ ตรงนู้นว่าจะเดินไปทางนู้นหมานอนอยู่นะคะเพื่อนๆ ไปหาลูกสาวก่อนไม่กล้าเดินไปคนเดียวเนาะ <laughs> ขอโทษนะยายเล็กกลัวหมาเด้อ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่มารับชมให้กำลังใจยายเล็กด้วยนะคะ กด sub กด subscribe เป็นกำลังใจยายเล็กด้วยนะคะ ตอนนี้ยายเล็กมาอยู่ที่ วัด อะไรนะ อยู่ ที่หนองจอกนะคะ เพื่อนๆวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดีค่ะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด หัวใจ กดไลค์ กด love กด <coughs> ตามยายเล็กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ดีทุกท่านนะคะ